สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ช่อง Zindy T นะคะ ก็อยู่ในแมป มังกรเหมือนเดิมเนาะโดยวันนี้เนี่ยมีการอัปเดตนะคะ อีเวนต์ ใหม่ก็คืออีเวนต์โซล่านั่นเอง ก็มี มังกรนะคะ เข้าทั้งหมดสองตัว แต่ว่าใน week นี้เนี่ยจะเข้าแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือน้องตัวที่เราขี่อยู่นั่นเอง ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า รูปร่างโดยรวมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็จะเป็นลักษณะเหมือนนกนะคะ อันนี้คือเราใส่ยามัดเป็นมัดห้าเรียบร้อยแล้วนะ ที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็น ตัวอะไรดี ลูกแก้วเนาะ มีลูกแก้วขึ้นมาด้านหน้านะคะ ก็วันนี้นะคะเราเนี่ยจะพาไปดูวิธีการหาไข่กันนะคะ ว่าเราเนี่ยหาไข่ยังไงนะคะ ถึงจะได้น้องตัวนี้มา แล้วก็ได้มีการอัปเดตมาเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือ ธาตุโกนะคะ แล้วก็ยีนโซล่านั่นเอง เดี๋ยวเราจะจะขึ้น ให้ดูนะคะว่าเปอร์เซ็นต์การออกกับเปอร์เซ็นต์การออกยีนเนี่ยเท่าไหร่บ้าง ก็ลักษณะของยีนใหม่นะคะ ก็คือจะมีออร่าตรงตัวมังกร แล้วก็จะมีเป็นเหมือนแสงนะคะ ส่องลงมาจากข้างบน ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนลักษณะของ ธาตุนะคะ นี่เลย เราเนี่ยฟักได้หมาติดยีนแล้วก็ติดธาตุเลยนะคะ อันนี้คือเป็นธาตุใหม่ แล้วก็ลักษณะของยีนใหม่เนี่ย จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ โซล่าเรย์ เราไปดูวิธีการหาไข่กันดีกว่า อันดับแรกนะคะ พอเราวาร์ปมาที่โลกโซล่าแล้วเนี่ย ให้เรามาคุยกับเจ้าตัวเฮกตรงนี้นะคะ อันนี้มันก็จะอธิบายนะคะว่าเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ก็วิธีการหาไข่อันแรกเลยนะคะ ก็คือ เราเนี่ยต้องหาดอกทานตะวันก่อน อ่ะ สมมติเป็นอันนี้เนาะ ดอกทานตะวันหนึ่งดอกเนี่ยต้องใช้น้ำทั้งหมด สี่ร้อย นะคะ ถึงจะโตขึ้นมาแบบเต็มที่แล้วเราถึงจะได้ไข่ ก็วิธีการดูหยดน้ำนะคะ ให้ดูตรงมุมขวาตรงนี้เลย ตอนนี้เรามีอยู่ศูนย์นะคะ ให้เราเนี่ยบินไปหาหยดน้ำที่ดรอปอยู่ตามแมปเลย อ่า เราเจอหยดน้ำอยู่บนยอดเขาแล้วนะคะ อ่า โดนสอยไปแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไร หาใหม่ได้ นี่นะคะ หยดน้ำที่เราต้องเก็บเนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย โดยหนึ่งหยดที่เราเก็บเนี่ย เราจะได้หยดตรงขวาเนี่ย ยี่สิบห้า นะคะ โดยหนึ่งต้นเนี่ยเราใช้ สี่ร้อย เนาะ เราก็ เก็บไปเลยให้ครบ สี่ร้อย นี่นะคะ ตอนนี้เราเนี่ยเก็บหยดน้ำได้ครบ สี่ร้อย แล้วนะคะ ก็ให้เราไปที่ต้นทานตะวันเลย โดยต้นทานตะวันเนี่ยเราสามารถใส่แค่ครั้งเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็ไปใส่ต้นอื่นเลย ให้คนอื่นเนี่ยมาใส่ต่อจากเรา นี่นะคะ พอใส่แล้วเนี่ยเราจะได้ไข่มาหนึ่งใบ แล้วก็จะได้เป็นโทเค็นสุริยันมาด้วยนะคะ ก็ถ้าคนอื่นมาใส่ต่อจนเต็มแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นรูปไข่ในแมปนะคะ ให้เราเนี่ยบินมาเก็บได้เลย ไข่จะไม่หายนะคะ แต่ว่าถ้าเราออกไปโลกอื่นเนี่ย ไข่จะหายแน่นอน อีกทางนึงนะคะก็คือมาที่ตรงนี้เลยค่ะ วิธีการมันจะคล้ายๆกับ อีเวนต์ Galaxy นะคะ ก็คือกดที่ Convert Egg แล้วก็จะมีการให้เราเนี่ยเอาโทเค็นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันมาแลกไข่หนึ่งใบค่ะ หรือใครที่ไม่อยากมาไล่เก็บไข่นะคะ ก็สามารถมาทำ quest ตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ ตรงที่เป็นแท่นแล้วก็มีเลข หนึ่งถึงเจ็ด นะคะ มาถึงให้เรากดปึ๊บ ก็จะมีเป็น quest ทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ ก็คือของรางวัลเนี่ยจะได้ตามที่ขึ้นบอกนี้เลย วันแรกเนี่ยจะได้ไข่สองใบกับโทเค็นร้อยหนึ่ง วันที่สองได้ชุดสีโทเค็นร้อยห้าสิบ วันที่สามได้ธาตุแกมมาโทเค็นสองร้อย วันที่สี่ได้ไข่สามใบโทเค็นสองร้อยห้าสิบ อ่า แล้วก็ไปนะคะ ก็ถ้าเราครบเจ็ดวันเนี่ยเราก็จะได้น้องตัวใหม่เลย ส่วนภารกิจของวันแรกเนี่ย อันแรกนะคะก็คือให้เราเนี่ยทำดอกทานตะวันนะคะ ให้โตสามดอก แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นการที่เรานะคะเล่นแข่งให้ได้ท็อปสามนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจแรกกันก่อนนะคะ ก็คือทำให้โตครบสามดอกหรือวิธีการที่เราเนี่ยจะทำให้ได้หยดน้ำเร็วๆนะคะ ก็คือมากดรูปโทเค็นตรงนี้เลยที่เป็นศูนย์ทับสามนะคะ ก็จะมี quest ให้เราเล่นอยู่สามอันนะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยให้เราเนี่ยบินแข่งหรือว่าวิ่งแข่งนะคะ อันต่อไปเนี่ยคือให้เราหาไอศครีม อันที่สามเนี่ยก็คือให้เราเล่นบินเก็บโดรนนะคะ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะได้เป็นหยดน้ำ หนึ่งพัน เลยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นโทเค็นสามร้อยอัน ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นบินแข่งกันก่อน เรียบร้อยนะคะ ก็เข้าเส้นชัยในอันดับที่สองเนาะ ก็รางวัลเนี่ยก็คือประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าที่หนึ่งเนี่ยน่าจะได้ไข่ด้วยนะคะ พอทำแล้วเนี่ยปุ๊บก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ติ๊กถูกว่าเราเนี่ยทำแล้ว แล้วเราก็จะได้เป็น quest รายวันด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยแข่งเราได้ที่สาม ต่อไปนะคะ เราจะพาไปทำ quest หาไอติมกัน ก็มาที่ตรงรูปไอศกรีมตรงนี้เลยนะคะ กดไปปุ๊บ กดเริ่มนะคะ วิธีการที่เราจะหาเจอได้เนี่ย เราต้องเปิดเสียงนะคะ อ่า เราเปิดเสียงเรียบร้อยแล้ว ก็ ลาให้เราเนี่ยบินไปรอบๆแมปเลยนะคะ ถ้าเราอยู่ในจุดที่ไอติมอยู่แล้วเนี่ย มันจะมีเสียงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ฟังกันว่าเสียง ที่อยู่ของไอติมเนี่ยเป็นยังไง นี่ทุกคนได้ยินไหม มันจะเป็นแบบติ้ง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  นี่นะคะ เสียงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ให้เราเนี่ยเปิดเสียงดังๆนะคะ แล้วก็ฟังไปด้วย มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ เราเจออันที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าได้ยินเสียงแล้วหาข้างนอกไม่เจอเนี่ย ก็ให้มาดูข้างในถ้ำนะคะ ปึ๊บ เราก็จะได้เป็นโทเค็นนะคะ แล้วก็หยดน้ำมา อันต่อไปนะคะ ก็คือการบินเก็บโดรนนั่นเอง ก็ให้มาที่ลานตรงข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่ หวายตก ไปที่ตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะมีเป็นรูปโดรนอยู่เนาะ เข้าไปเลย อันนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคะ ก็คือสามารถช่วยกันเก็บกับเพื่อนได้ นี่นะคะ พอนับถอยหลังอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย จะขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้เลย ก็คือให้เราเนี่ยบินไปเก็บนะคะ พอเราบินเข้าไปใกล้แล้วเนี่ย โดรนมันจะบินหนีนะ ถ้าเล่นในคอมเนี่ยเก็บง่ายนะคะ ก็คือกด E รัวๆเลย แต่ว่าถ้าเล่นในโทรศัพท์หรือ iPad เนี่ย ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไปค่อนข้างเร็วเหมือนกัน เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นโทเค็นกับหยดน้ำเหมือนเดิมนะคะ พอเราทำครบแล้วเนี่ยมันจะติ๊กถูกทั้งหมดเลยนะคะ ให้เรากดรับเลย นี่นะคะ เราจะได้โทเค็นสามร้อยแล้วก็หยดน้ำนะคะ เต็ม หนึ่งพัน เลย ก็พอเราได้หยดน้ำแล้วเนี่ย เราก็ไปทำภารกิจรายวันของเราต่อนะคะ ก็คือทำให้ทานตะวันเนี่ยโตครบสามดอกพอเราใส่ทำภารกิจเนี่ยครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปตรงที่เดิมเลย นี่เห็นไหมคะ พอเราทำครบแล้วเนี่ย ตัวเลขเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ ให้เรากดปึ๊บ แล้วก็กดรับนะคะ นี่เราก็จะได้โทเค็นหนึ่งร้อย แล้วก็ไข่สองใบนะคะ แล้วก็ในร้านค้าเนี่ยก็จะมีเป็นพวกของแต่งน้ำยาธาตุกระเป๋าหรือว่าธีมฐานนะคะนี่เลย ธาตุน้ำยาธีมฐานกระเป๋าเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็มีของใหม่นิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นของเหมือนกับปีก่อน อันนี้ก็จะเป็นของแต่งตัวนะ มีทั้งเติม Robux มีทั้งซื้อด้วยโทเค็นเลย แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอัตราการออกอีกรอบนึงนะคะ ก็คือในไข่ของวีคนี้เนี่ยจะมีหมานะคะ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โซล่านะคะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฮกนะคะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวใหม่ สองเปอร์เซ็นต์ โวคูมอส สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อัตราออกของธาตุเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการออกของยีนเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็เป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับการรีวิวตัวใหม่แล้วก็วิธีการหาไข่นะคะ ก็ถ้าพูดเร็วไปหรือว่าพูดฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอีเวนต์นี้เนี่ยข้อมูลที่ต้องบอกเนี่ยเยอะมากจริงๆ แล้วก็ตัวเรายังไม่ได้นอนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ก็สามารถบอกได้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บุยบุย